ขอบคุณค่ะ
นั่นไงปากกาที่เธออยากได้เก็บสิ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นเจ้าของก็ไม่มีใครเขาแซงคิวกันทั้งนั้นละค่ะ
หืม
แบงค์พันเธอมันมีค่ามากกว่าคนเขาหรือไง ถึงได้เที่ยว ไปดูถูกคนอื่นเขา อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะมีหรือจะจน ทุกคนมันก็เดินบนดินเหมือนกัน
โธ่แบงค์พันเธอมีค่ามากกว่าคนอื่นหรือไง
อ๋อโทษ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 ครับโทษครับ
สรุปวันนี้ที่หนูมาสมัครงาน จะรับเอกสารเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อยังก่อนดีกว่าครับพอดีผู้จัดการไปตรวจงานผมคงไม่กล้ารับเอกสารไว้หรอกครับ
ไม่ใช่ผู้จัดการ
ใช่ครับผมเป็นแค่พนักงาน
หืมแต่ไม่บอกตั้งแต่แรก เสียเวลาจริงๆเลย แล้วท่านผู้จัดการอยู่ไหน
เอ่อสงสัยไปเดินตรวจงานอยู่นะครับเอ่องั้นไปรอข้างนอกก็ได้นะครับเดี๋ยวท่านมาแล้วผมเรียก
ก็ได้ โอ๊ย โอ๊ยไม่เห็นเหรอไงเนี่ยหืมเดินไม่ดูบ้างเลยเหรอไงเห็นไหมเนี่ยของตกมาแล้ว
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ เอ๊ะ มาสมัครงานใช่ไหมคะ
ใช่ทำไมอย่าบอกนะว่าเธอก็มาสมัครงานเหมือนกัน
เอ่อ ขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมคะ
มาสมัครงานไม่เตรียมความพร้อม ได้
ขอบคุณค่ะ
นั่นไง ปากกาที่เธออยากได้เก็บสิ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยปากกาวิ่งได้
รับอะไรดีคะลุงวันนี้กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย
เอาข้าวเยอะๆนะครับ
ได้เลยค่ะลุง สรุปเอาอะไรคะลุง
แกงฟักทองกับวุ้นเส้นครับ
อ๋อได้เลยค่ะเอาเยอะๆเลยเนาะ
ครับ
ลุงวุ้นเส้นเนี่ยเน้นหมูเน้นผักไหมจ๊ะ
อะไรก็ได้ครับ
หืมชักช้าจังเลยคนยิ่งหิวหิวอยู่ถอยสิ ถอยไป
เอ่อโทษนะคะเขาต่อคิวกันอยู่อะค่ะคุณ
แล้วทำไมฉันมาสมัครเป็นรองผู้จัดการที่นี่รู้แบบนี้แล้ว ฉันแซงคิวได้ยัง
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นเจ้าของก็ไม่มีใครเขาแซงคิวกันทั้งนั้นละค่ะ
หืม
โอ๊ย ทำไม แบงค์พันเธอ มันมีค่ามากกว่าคนเขาหรือไง ถึงได้เที่ยว ไปดูถูกคนอื่นเขา อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะมีหรือจะจน ทุกคนมันก็เดินบนดินเหมือนกัน
นี่เธอเองเหรอ กล้าแตะต้องตัวฉัน
ทำไม มองหน้าฉันไว้ ถ้าฉันไม่แน่จริง อย่ามาเรียกฉันว่าออมสิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
มาก็ดีแล้ว ก็ใหญ่คนนี้นะสิ หาเรื่องฉัน อย่ารับเข้าทำงานนะ
ใครครับ
ใช่ อย่ารับเข้าทำงานนะคุณชยโชติ
ครับบอส
บอส
ใช่ ฉันเอง
จำไว้นะครับ จะยากดีมีจน หรือจะร่ำรวยล้นฟ้า ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีสองวันเท่าๆกัน นั่นก็คือ วันที่มีลมหายใจกับวันที่สิ้นลมหายใจ จงอย่ามีลมหายใจเพื่อดูถูกคนที่ต้อยต่ำกว่า หรือเกิดมาเป็นคนที่แร้งน้ำใจ ไม่เช่นนั้นแล้ว ในยามที่เราสิ้นลมหายใจ เราจะเป็นแค่ผงธุลีที่ไร้ค่า มีแต่คนด่าและสาปแช่งนะครับ
หนูขอโอกาสนะคะบอสนะนะคะนะคะนะคะ
ไม่ โอกาสมีไว้สำหรับคนบางคน แต่สำหรับเธออะไม่
ถ้างั้นหนูขอใช้สิทธิ์โหวต
อย่า
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้บอสรับหนูเข้าทำงานหรือเปล่า
โหวตกันมาเยอะนะครับ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย love love นะคะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love นะครับ อย่ารับเชียวนะ
โหวตหน่อยนะคะ
รับนะ
โหวตหน่อยต้องเลยนะ นะคะ นะคะ
ตอนที่ฉัน